ลูกขับเบ็ดทุ่นกันไหมน้อง
อุ้ยสองตัว
สองตัว
สองตัวเพื่อนๆ
ดันดันดับเบิ้ล ติดพันโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าว
โอ้
ตัวใหญ่เว้ย
ยตัวใหญ่ระวังไหนแล้ว โอ้นี่ติดเล็กที่มันกระโดดใช่ไหม
ที่กระโดดแต่ว่าไม่รู้มีตัวไหมมาลุ้นกันครับผม
ติดไหม โอ้
ว้าว
สวัส
สวัสดีครับผม
ดีครับผม ครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับยามสายๆนะครับก็ไม่เช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลากี่โมงครับเล็กจริง
ประมาณ 10:30 น.ครับผม
ก็ใกล้เที่ยงแล้วครับเพื่อนๆแต่ไม่เป็นไรนะครับเราทิ้งไว้นานๆก็เพื่อนๆก็เคยดูคลิปแล้วนะครับก็ ทิ้งไว้ยิ่งนานยิ่งดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับยิ่งนานยิ่งดีเปอร์เซ็นต์
เล็กจริง
99% ที่จะได้ตัวนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามไปกันเลยครับผม
พี่หลามแต่เพื่อนๆเดี๋ยวแนะนำหน่อยเพื่อนๆถ้าสนใจไมค์ไร้สายนะครับคือไมค์ตะฟูน
นี่ไม้ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช้ดีมาก
ที่ว่าใช้อยู่
ถ้าสนใจก็กด ตะกร้าของช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมช่อง TikTok
ใช่ครับใน
ใช้ชื่อนี้ไหม
บ่าวเด็กใต้คนเดิมเลย
หรือว่าช่องเล็กฟิชชิ่งยะลานะครับใน TikTok นะครับ
ใน TikTok นะครับเพื่อนๆก็เข้าไป
ตะกร้าได้เลย
สามารถกดตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับก็มันจะไม่มีค่าส่งนะครับ
ไม่มีค่าส่ง
ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้ เพื่อนๆซื้อ2ตัวเลยไม่คู่
คุ้มนะครับ
คุ้มนะครับ
นี่ก็เกือบปีแล้วครับใช้
ถ้าว่าเพื่อนๆดูคลิปที่ผ่านมานะครับที่ฝนตกนะครับฝนตก ยังไงก็ไม่เสียนะครับ
ใช่ครับ
ทนทานคุ้มจริงๆแล้วก็เสียงชัดเจนด้วย
วันนั้น คิดว่า
พังแล้ว
พังไปแล้ว
<laughs> ตกลงมือถือพัง
ครับใช่ครับ
ไม่พังนะครับมือถือของบ่าวเด็กใต้คนเดิม ใส่ไว้ในกระเป๋าวันนั้นน้ำเข้า
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่เสียนะครับ
โทรศัพท์ พังไปเลยนะครับเครื่องหนึ่งแต่ว่าไม่ยังใช้ได้ปกติครับผมครับก็ไปลุ้นเบ็ดกันดีกว่าครับผม
ครับ
ไปกันเลยครับ
ไปลุ้นเบ็ดกันเลยครับผม
คันนี้
ตัวไหม
ไม่มีนะครับ โอ้เล็กจริง
โอ้ มาตัวหนึ่งตัวมาแล้วครับมาแล้วครับ
ขาวๆครับขาวๆครับ
ขาวครับตายครับ
ติดไหม
ติดครับตายครับ
นั่นไหนกันเบ็ดอ่ะ
คันเบ็ดอยู่ไหนอะ ตายใช่ไหม
เล็กจริง
ตายใช่ไหม ตายครับ
กันเบ็ดมันหักมานี่เลยครับ
โอ้ คันนี้ โอ้คันเมื่อกี้
ไม่ใช่นี่คันปักตรงนี้
โอ้
แสดงว่าคันนู้นก็น่าจะไม่หายเลย หรือว่ามัน
ผมก็ไม่มั่นใจ <laughs> แต่ว่าถ้ามันมาทางนี้มัน
<laughs>
มาได้ไงวะ ผมว่ามันน่าจะ ไม่ใช่มั้งคันนู้นหายเลย
หายอะไรเพราะว่ามันอยู่ใกล้ ถนนด้วย นี่ครับ หนึ่งแต้มหนึ่งตัว สุดยอดเลยครับพี่หลาม
แน่นอนเลยครับชัดเจนครับ ดูกันต่อไปครับเพื่อนๆ
นั่นเลยตรงนั้นเลยเล็กจริง มีไหม มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
อุ้ยเหยื่อหมดครับเพื่อนๆลูกถือสองมือสองมือ ต้องถือสองมือไม่งั้นเดี๋ยวภาพมันสั่น
น้องไปโดน
ผมมองจากบนฝั่ง
ที่มันกระโดดใช่ไหม
ที่กระโดดแต่ว่าไม่รู้มีตัวไหมมาลุ้นกันครับผม
ติดไหม
ว้าวว้าว
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยติดครับ
มาดีเลย มาแล้วครับมันครับสุดยอดเลยครับพี่หลาม
เล็กไปจริงแกะเลยครับแกะเลยครับ
ตกใจเลย โอ้ ยอดเลยครับพี่หลาม
สุดยอดเลยครับพี่เราเห็นมันบินตั้งแต่บนฝั่งแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ผมเห็นมาตั้งแต่ไกลเลยโอ้โห
สุดยอดเลยครับพี่หลาม
แกเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
ตัวนี้ยังไม่ดัน
ตกใจเลยผม
แกะเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กลืนเลยครับกลืนเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห กลืนเลยครับ
แสดงว่าติดจะตั้งบนนู่นเลย
ครับเพื่อนๆมา ลุ้นกันต่อครับเพื่อนๆมาเลยครับ ยอดเลยครับพี่หลามได้ไปแล้วหนึ่งตัวครับหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆมาเลย
สองแล้วครับเล็กฟิชชิ่งสองตัวแล้ว
พอสองตัวแล้ว ลืมไปต้นครับ ไอตัวแรกตาย ตัวที่สองเป็นนะครับ
แล้วก็คันนั้นหักไปแล้ว
การหักไปแล้ว
ตรงนี้มีคันนึงด้วยเล็กฟิชชิ่ง ตรงนี้ ไปไหนแล้ว โอ้นี่ติดเล็กฟิชชิ่ง
ว้าวตัวแล้วตัวแล้วโอ้
นี่ เล็กฟิชชิ่ง
โห
บอกแล้วครับผม
แน่นอนเลยครับ ยอดเลยครับโอ้โห ครับ
ดึงดีสุดยอดเลยครับ
แน่นอนเลยครับแน่นอนเลยครับพี่หลาม
พี่หลาม
โอ
โอ้้ เดินพ้นไม่ได้ไง โอ้โห ติดรัวๆเลยครับ
รัวๆเลยครับ ตากล้องมือใหม่ครับเพื่อนๆลูกชายเขินกล้องไม่ค่อยกล้าออกกล้องตอนนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ชำนาญช่วงนี้ปิดเทอมก็มาช่วยคุณพ่อ
ช่วยกันนะครับ
แต้มที่3ครับ
ยอดเลยครับพี่หลาม
ดูดีๆ ตัวมีตัว ว้าว
โอ้
ตัวใหญ่เว้ย
อุ้ยตัวใหญ่ระวัง
ว้าวว้าว
ระวังระวังเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เฮ้ยเลยมา
โอ้ย ใส่เป็นกิโลเลยครับ
โลเลยครับ โอ้ เจนครับ
โอ้โห
มาปักได้
สุดยอดเลยครับพี่หลาม
ยอดเลยครับ
โอ้โหใหญ่เล็กไม่จริง้
โอ ไซโลอ่ะไซโลอ่ะปืนเลยครับ
โอ้โห กลืนเลยครับ
ปืนเลยครับ
กัดนูหาไม่เจอ ไม่แน่อาจจะติดปลา
โอ้
เด็ดจิไม้นี่
โอ้ สี่ตัวครับเพื่อนๆ ไซโลเลย ไม้ผมเห็นหนามคุ้นเลยเดี๋ยว ผมมองไกลๆนะเพื่อนๆที่ เห็นน้ำมันขุ่น ผมว่าต้องมีตัวแน่นอนครับ ไม่ผิดเลยครับ หอยเชอรี่แน่นอนครับ
นี่ครับ บักเองเลยครับ
บาเฮกบาเฮก
บักเอง หรือว่าอะไร
ยอดเลยครับพี่หลาม
ปวดเท้า
หัวเท้าหัวเท้าภาษาใต้หัวเท้า
<laughs> ปวดเท้า
ถ้าภาษากลางก็ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ เห็นแล้วครับ
เล็กฟิชชิ่งติดปลาแบบนี้
รอยไฟเช็คเผาเลยครับ
ดูครับเพื่อนๆ
สายพีเบอร์3นะครับ
โอ้โห
ถูก ขโมยนะครับหนึ่งตัว ขโมยไป
โอ้
ไม่เป็นไรครับขโมยได้ขโมยไปครับเอ้ามีตัวครับมีตัวครับเพื่อนดูครับมีตัวครับตัวครับ ตัวครับ
ติดไหม
ตัวครับ
ติดเหรอ
น่าจะติดครับมีตัวครับ
ไหนเล็กฟิชชิ่งโอ้ยมันดึงจมเลย
จมเลย
โอ้
โอ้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 ตัวใหญ่ครับโอ้
โอ้ ตัวใหญ่ครับเล็กฟิชชิ่ง ตัวใหญ่อีกแล้วครับติด
โอ้ย ไปแล้วครับ
เบ็ดตุ้นครับผม้
โอ โอ้ย
อุ้ยจับไว้ดีนะ ระวังน้ำ
คุณเกะเชือกก่อน โอ้โห
เดี๋ยว
ตัวใหญ่ครับ
เบ็ดทุ่นนะครับเพื่อนๆ
ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่5ไหม
ตัวที่ห้า
โอ้โห
หมายนี้ถ้าไม่โดนขโมยก็เยอะนะครับเพื่อนๆ
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่หลามตัวที่5ครับ
โอ้โห
โอ้แน่นอนเลยครับ
ยอดครับผม โอ้โห จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย <laughs> วันนี้ได้เห็นเล็กฟิชชิ่งจุ๊บปลานะครับ
นอนเลยครับ จุ๊บๆเลยครับ สุดยอดจริงๆครับพี่หลาม วันนี้มือใหม่ ตากล้องนะครับ เอาตามที่ถ่ายได้ก็ถ่ายตามนั้นแหละ
ตากล้องมือใหม่แต่ว่าหมานนะครับหมานมากเลย
หมานวันนี้พาตากล้องมือใหม่มาหมาน
เพื่อนเพื่อน
สุดยอดเลยครับพี่หลาม
พอผมใส่กับเล็กฟิชชิ่งหมานนะครับแต่เวลาผมมาใส่คนเดียวได้ไม่กี่ตัว
โชคลาภเยอะวันนี้พาน้องมา พาอนิรุทธใจถึงพึ่งได้ครับ โอ้โหแน่นอนเลยครับมีโชคลาภ น้องชื่ออนิรุทธนะครับแต่ว่าผม สโลแกนให้ อนิรุทธใจถึงพึ่งได้ ชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ
ฝากไว้ เห็นไหมมีกล้องอะไร ตัวหรือเปล่า
ติดไหมหรือกูจริงติดไหม
มีตัวครับมีตัวครับมีตัวอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่เอา ไหนวะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่นะจริง
เอา ใหญ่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 
อุ้ยอุ้ย อุ้ยสองตัวไหมอ่ะ
โอ้ ยติดคันไหนกันแน่
เฮ้ยคันเบ็ด
คันเบ็ดลูกขับเบ็ดทุ่นกันไหมเนาะ
อุ้ยสองตัวสองตัวเพื่อน
ของตัว เบิ้ลดันดับเบิ้ล ติดพันกันโอ้ย
โอ้ยโอ้ยพาขึ้น พาขึ้นฝั่งเดี๋ยว
โอ้โอ้ตัวใหญ่พอเท่าโอ้
อุ้ยตัวนี้ใหญ่โอ้ โห
โอ้
เดี๋ยวขาดแล้วกูจริง
โอ้ปากมันฉีกเลยปากฉีกเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้ำ
โอ้โห โอ้ คุณยอดเลยครับพี่หลาม
โอ้ ย
เอาขึ้นฝั่งอ่ะ
สองตัวเบิ้ลเลย
ขึ้นฝั่ง
ให้ฟังก่อน
โอ้โห โน เพื่อนเพื่อน มาดูเลยครับ โอ้โห แล้วก็อะไรที่มันดีนี่
เดี๋ยวแหละอันนี้เดิน ไม่รู้
มันพันกัน
มันพันกันมั่วหมดเลย
เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนนะ
ครับเพื่อนๆดูครับ
ว่าเบ็ดทุ่นติดตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่กันแน่
มาลุ้นกันครับว่าติดเบ็ดทุ่นตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ
พันกันมั่วหมดแล้วครับ นี่เบ็ดทุ่นนะครับ
เบิ้ลเลย
ไม่รู้ไหนเบ็ดทุ่นกันแน่เล็กจริง
ตัวนี้ผมว่า2 กิโลขึ้น
ได้ไหม
ได้ผมว่าได้2 กิโล
ถึงอยู่แล้ว
ตัวนี้1 กิโล
โอ้ ผมใส่กับเล็กฟิชชิ่งนี่หมานจริงๆเลย <laughs> เวลาผมมาใส่คนเดียวได้ 3-4 ตัว
จัดเลย
ไม่รู้ อันไหนเบ็ดทุ่นเลยครับเพื่อนๆแกะปลาก่อนดีกว่า
เก็บปลาก่อนมา
แกะปลาก่อน ไม่รู้อันไหนนะ
เอาไฟเช็คมีไฟเช็คไหม ตัดไปเลย
ก็เช็คตัดเลยอ๋อ ตัวใหญ่เบ็ดทุ่น
ตัวใหญ่ไปตุ้นครับ
โอ้
ได้ไหม
ใช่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  ตัวใหญ่เบ็ดทุ่นครับ เพื่อนๆ
เพราะว่าสาย PE นี่มันถ้าพันแบบนี้นะต้องตัดนะ
ตัดเลย แกะก็ไม่ออกแล้ว
โชคดีที่พาไฟเช็คมาด้วย
ใช่ครับตัวใหญ่เบ็ดทุ่น ใช่จริงๆด้วย ตัวใหญ่เบ็ดทุ่นนะครับนี่ครับอ๋อตัวเล็กเบ็ดทุ่น
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเบ็ดคัน <laughs> ตัวใหญ่เบ็ดทุ่น โยนไปก่อนทุ่น
ค่อยไปเคลียร์ทีหลัง
ค่อยเคลียร์ทีหลังครับ อันนี้ครับเพื่อนๆ โอ้โหพอเท้านะครับพอเท้า
หัวเท้ากับหัวเท้า
โอ้ พอเท้านะครับพอเท้า
ภาษาใต้ก็พ่อเท้ากับภาษากลางก็
เอาใส่ถุงเลย ตัดสายแล้วก็เอาใส่แบบนี้เลยค่อยไปแกะที่
ภาษากลางก็ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆ
ติดบนเลยนะ
เบิ้ลเลย
แล้วคุณคิดว่ากี่ตัว
ผมว่าตัวเดียวเลยตอนแรก
ผมเข้าใจว่าตัวเดียวเหมือนกัน แต่พอเล็กฟิชชิ่งดึงขึ้นมาเอ้ามีตัวมันอีก
โคตร
นี่ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่นะครับ หมายเดียวครับเพื่อนๆกี่ตัวครับเล็กฟิชชิ่งลองยกดูครับ โอ้โห กี่กิโลครับผมว่า
ผมว่า6-7 กิโลเลยเนี่ย
ได้นะ
ได้
6-7 กิโลได้ โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่หลาม เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันอีกหมายหนึ่งนะครับเพื่อนๆหมายนี้ก็หมดแล้วนะครับผม
คุณลอยครับคุณลอย
เบ็ดตุ้นนะครับเบ็ดตุ้น
เป็นทุ่นครับเป็นทุ่น
เมื่อกี้ก็ได้ตัวใหญ่นะครับเบ็ดตุ้น
ตัวใหญ่ครับ
ไซส์2 โลเลยครับอุ้ย
อุ้ย
เล็กไปจริง
ตัวอีกตัว
อุ้ย
เป็นทุ่นครับเป็นทุ่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป่ามาลุ้นกันครับเพื่อนๆเอาเลยครับ
อุ้ย อุ้ยติดครับเล็กไปจริง
เอาเลยครับ ตัวครับ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ไม่รู้ ไหนปลา โอ้โอ้โอ้เล็กไปจริง
เอ้า
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
มาอีกแล้วครับ
ใหญ่ครับผมใหญ่ครับผมโอ้ย้
ไปแล้วครับไปโอ
โอ้ย
ยอดจริงๆครับพี่หลาม
โอ้ เบ็ดตุ้นนะครับเพื่อนๆ
โอ้
เอาไปใช้ได้นะครับผม
ชัดเจนเลยครับ
ติดตัวใหญ่ๆเลยครับดูครับ
ดูตัวครับดูตัวครับ โอ
โอ้โห
้จุ๊บๆครับแน่นอนครับ
ยอดเลยครับพี่หลาม
จัดไปครับจัดไปครับ
โอ้โห
ปังจริงๆเลยวันนี้ เดินไปตรงไหนก็มีแต่ตัวครับได้ตัวทุกเกือบทุกคันเลยนะ
โป ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ ผมใส่กับเล็กฟิชชิ่งนี่หมานจริงๆเลย สุดยอดเลยเล็กฟิชชิ่ง
โชคนำโชค
นำ แต่ยากเสียด้วย ไม่ติดเล็กฟิชชิ่ง ไม่ติด <coughs> คือเบ็ดทุ่นถ้าว่าติดนี่เล็กฟิชชิ่งมันจะ
ดุกดิกดุกดิกนะ
มันจะดุกดิกดุกดิกแล้วก็ทุ่นมันจะ ตั้งอยู่แบบนี้
ชี้
ตั้งยืน
ตั้งยืน
ใช่ ถ้ามันนอนนี่คือไม่ติดแน่นอน แต่ว่าไม่แน่บางทีอาจจะปลามันตายอ่ะ
ใช่มันไปพันกับ ไม้
อ๋อเดี๋ยวลุ้นเบ็ดคันกันต่อเลยครับเพื่อนๆ
ไม่มีตัวครับถ้าว่าโรยแบบนี้
ไม่มีตัวครับ
คุณไปกันมาต่อครับ
ตั้งไว้ใครน้ำ
ขึ้นตั้งไว้เป็นอาทิตย์ครับ
แดงไปแล้วครับ เล็กจริงขาวขาว
ขาวครับตายครับโอ
โอ้คันนี้ติดบ่อยเลยนะ
้ บ่อยคันนี้ติดบ่อยจริงๆนี่โอ้แน่นอนเลยไม่พลาดเลย
เด็ดจริงๆเลยคันนี้ดูครับเพื่อนๆตายครับ
ตายเสร็จแล้ว ตายดี
ใส่กี่รอบก็ติดทุกรอบบางนี้
ทุกโลกไม่เคยพลาดเลย ที่ดีตรงนี้
รอบหน้าก็ถ้าว่ามาใส่ก็มาตรงนี้อีก แต่ว่ารอบนี้คือเก็บเบ็ดคันกลับก่อนนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเอาไปซ่อมก่อน
พาไปซ่อมก่อนครับ
ปรับปรุงใหม่แต่งใหม่ให้มันสมบูรณ์
ส่วนเบ็ดทุ่นก็ยังอยู่ที่เดิม
ทิ้งไว้ก่อนเป็นต้น
เดี๋ยว ค่อยเอาเหยื่อมาใส่กันครับ
วันไหนว่างๆก็เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆดูใส่เหยื่อให้เพื่อนๆดูนะ
แล้วก็ผมทำเบ็ดลาวตั้งไว้แล้วด้วย เล็กไปจริง
เราก็น่าลุ้น
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาใส่เบ็ดลาวกันอีก นะครับเบ็ดลาวแล้วก็เบ็ดทุ่นก็แล้วกัน เพราะว่าเบ็ดคันนี้คือเอากลับไปซ่อมก่อน
ให้มัน สภาพดีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับเพราะว่า ใส่ไว้ในน้ำหลายๆวันก็มันพุกมันผุนะครับ พาไปสายมันก็ดูครับมันเป็นขุยแล้วครับ เพื่อนๆเริ่มเป็นขุยแล้วครับ ถึงว่า PE ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเริ่มเป็นขุยแบบนี้ก็มันก็มีโอกาสขาดได้ อ่ะลุ้นกันต่อครับ ไม่มีครับ เพื่อนๆอีกตัวครับ
ท้ายครับเพื่อนๆเพราะคันเบ็ดนะครับ
ใช่ครับ ดูครับ
เดี๋ยวเราไปดูขึ้นมีตัวครับตายครับ
ตายครับผม น่าจะติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเล็กจริงตัวนี้ เพราะว่าตามัน
โตเลย
นั้นหมดเลย เอาไปก่อนนะ
ครับ แต่เดียวได้
ใช่
เพื่อนมาดูครับ
มีลุ้นครับ
ด้วยกันครับเบ็ดทุ่น
เบ็ดตุ้น
ชี้ฟ้าครับมีลุ้นครับมีลุ้น
ชี้ขวา
มีตัวไหม ตัวหรือเปล่า
โอ้ติดแล้วก็จริง
เอ้าติดครับติดครับเอ้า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 ไปแล้วครับ
ติดแล้วก็จริง ติดแล้วก็จริง
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ
ติดครับแล้วก็จริงตัวใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมมาลุ้นกันครับทุกคน มาครับมาลุ้นด้วยกันครับ
โอ้
โอ้ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับแล้วก็จริง
โอ
นี่ครับ โอ้
้
สุดยอดเลยครับพี่ลาว
แน่นอนเลยครับผม
โอ้โห นี่ครับ
สุดปังเลยครับวันนี้
ถ้าทุนมันตั้งใช่ไหมแล้วก็จริง
ใช่ ทุนมันมาตั้งขึ้นข้างบนหมายความว่าติดแน่นอนครับมีตัวแน่
ติดแน่นอนครับเพื่อนๆ ผมว่า เบ็ดคันหยุดก่อนดีกว่า เล่นเบ็ดทุ่นกันลาว อันนั้นไม่เนียนมันไหมทุนไหม
ใช่ใช่ใช่
มันไหม
มีลุ้นมีลุ้น
เดี๋ยว
มีทำเดี๋ยวเหลืออยู่คัน ที่บอก
กันเบ็ดเอามาแอบไว้ตรงนี้ไม่ได้ครับ
มีกันสองคัน
ไม่นี่ไม่เลยนี่เบ็ดทุนเลย ใส่ไว้ตรงนี้อันนึง โอ้ยจริงขาวขาว
โอ้ยตายครับโอ้เสียดายครับ
ขาวขาว ขาวขาวครับ
ตายครับผม
ดูครับเพื่อนๆอันนี้ทุ่นมันไม่ตั้งนะครับ
เพราะว่าปลาตายครับ
บอกว่าปลามันตายใช่ครับ
เรื่องของเรื่อง
มันไม่ตั้งครับเพราะว่าปลามันตายแล้ว
ตัวย่อยอยู่และย่อยอยู่
ดูครับจริง
โอ้โห
โอ้โหเบ็ดทุ่น
ตายังใสอยู่เลย
เพิ่งตายครับ
เพิ่งตายด้วย
โอ้โหเบ็ดทุ่นวันนี้หวานหวานครับปังปังครับเบ็ดทุ่น
มันเลยครับ มันจริงๆครับคลิปนี้ คลิปนี้มันจริงๆสุดยอดจริงๆโอ้
ดูครับ ตายนะครับผม
ตายตาย
โอ้โหเพิ่งตายครับ
ปลามันยังใสอยู่
เนี่ยเบ็ดทุ่นบางทีมันลากไปพันแล้วก็มันขึ้นหายใจไม่ได้ แต่ถ้าว่าเบ็ดคันคือมันอยู่ที่
เพื่อนๆสนใจจะไปเอาไปทำก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
ทุ่น
เบ็ดทุ่นก็ไม่ยากนะ
ไม่ยากไม่ยาก สนุกด้วย เหมือนกับเล่นซ่อนหากันเลยครับ
ไม่มีทุ่นก็เอาขวดก็ได้ครับเพื่อนๆขวดน้ำขวดน้ำ
น้ำก็ได้
แต่นี่คือพอดีผมได้ทุ่นมานะครับไปเที่ยว ทะเลริมทะเลเห็น มันอยู่ที่
ริมฝั่ง
บนฝั่งที่หาดทรายเต็มเลย ก็เลยเก็บมาเผื่อว่าใช้ประโยชน์ได้ ก็ใช้ได้จริงๆครับ เบ็ดทุ่นครับเพื่อนๆ
ครับ
โอ้ขาวๆอีกแล้วครับ
ขาก็ไตแล้วครับโอ้
โอ้โห ดูครับเพื่อนๆนี่ครับ เพิ่งตายเลยจริง
โอ้ตัวยังดำอยู่เลย
เพิ่งตายครับ
ตายครับมาช้าไปนิดนึงเรา
โอ้โหตัวใหญ่เนาะ
สนุกตัวนี้ทำไปตายสนุกเลยตัวใหญ่ด้วย
ดูครับตัวใหญ่ครับ
โอ้กำลังจะตายเองด้วยตายแล้ว
ตายแล้วครับเพิ่งตาย ไซส์เป็นเกือบกิโลครับตัวนี้ ไม่ใช่เกือบแล้วถึงเลยครับ
โลแล้วตัวนี้นะ
ได้ครับ1 กิโลได้
เด้งถึงครับผม
กลืนครับเพื่อนๆ กลืนลงคอทุกตัวเลย โอ้ย
สุดๆจุกๆกันเลยครับวันนี้ได้ปลาจุกๆกันเลยครับ จัดเต็มคาราเบลเย้
จัดเต็มคาราเบล ดูครับ เอาเบ็ดทุ่นตั้งไว้ก่อนนะครับค่อยเอาเหยื่อมาใส่ เอาไปเดี๋ยวพี่จริง เหลืออีก2 อันครับเบ็ดทุ่น
โอ้ยสองอัน
2 อัน ทุกเพื่อนๆ10 กิโลได้วันนี้
กิโลขึ้นอ่ะ
ได้แน่นอนครับ10 กิโลโอ้โห หนักมากเลยครับ ไม่มีครับ เบ็ดทุ่นอันสุดท้าย
ไม่มีครับแห้วครับ
แห้วครับ
ครับ ดูผลงานบนฝั่งเลยครับ
เดี๋ยวไปดูผลงานบนฝั่งเลยครับเพื่อนๆ
เอาครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะนับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าได้กี่ตัวนะ
มาเทกันเลยครับ
เอามาเทกันเลย
โอ้ยเล็กไปจริงเยอะอีกแล้วครับผม ดูครับกี่ตัวครับ นี่ตัวข้อเท้านะครับ1 2
3
3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 ตัวครับเพื่อนๆครับดูครับ
2 3 ตัวครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ครับผมเพื่อนๆก็มาดูผลงานกันนะครับ ที่ว่าได้จากการใส่เบ็ด กับเหยื่อหอยเชอรี่รอบนี้นะครับทั้งเบ็ดคันและก็เบ็ดทุ่นนะครับนี่ครับโอ้โห
นี่ครับผลงาน
ผมว่าประมาณกี่กิโลครับเล็กจริง
10 กิโลขึ้นครับ
น่าจะได้นะครับผม10 กิโลถึงอยู่แล้วครับผมหนักมากเลยนะครับ
เดี๋ยว จะเทให้เพื่อนๆดูทีละตัวเลยเดี๋ยวนับให้เพื่อนๆดูว่าได้กี่ตัว
ครับ สุดยอดเลยครับพี่หลาม
ยอดเลยครับพี่หลาม
หมานๆครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ
ครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กฟิชชิ่งยะลาและก็บ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมอัปโหลดลงคลิปก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับก็สำหรับ วันนี้
สุดยอดเลย
ลากันก่อนนะครับผม
ลากันก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม
ลากันก่อนครับ สวัสดีครับผมสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับพี่หลาม
พี่ลาม บ๊ายบายครับ